ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Best Practice การจัดกิจกรรมเพิ่มเวลารู้ 4H ในวงเล็บ Health กิจกรรมการพัฒนาทักษะกีฬาวอลเลย์บอล เรื่อง กติกา สัญญาณมือของผู้ตัดสิน และสัญญาณธงของผู้กำกับเส้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 จัดทำโดย นายชุมพล เสนาะ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบัลลังก์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 โรงเรียนบ้านบัลลังก์ ตั้งอยู่บ้านหนองบัวบัลลังก์ หมู่ที่ 6 ตำบลโพสี อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เนื้อที่ 10 ไร่ 3 งาน 60 ตารางวา เขตพื้นที่บริการมี 3 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านโพสี บ้านสนวน และบ้านหนองบัวบัลลังก์ จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 12 คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด 114 คน อัตลักษณ์ของสถานศึกษา กีฬาเก่ง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา เป็นเลิศทางกีฬาวอลเลย์บอล ด้วยเหตุนี้จึงมีโครงการพัฒนาทักษะวอลเลย์บอลสู่ความเป็นเลิศ มีการฝึกทักษะต่างๆอย่างต่อเนื่อง และมีการส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันรายการต่างๆทุกปี
เพื่อนขึ้นอัดเนี่ยเข้าไปรอง
ใจเย็น
แหมเมื่อกี้ไม่ไปรองนะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
เพื่อนขึ้นอัดเข้าไปรองขึ้นอัด
เล่นต่อ ตั้งใจตีครับตีให้แรง
นี่แหละเขาเรียกว่า <laughs>
ไม่น่าจะ
ผลงานและความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ วอลเลย์บอลชายรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี วิทยุการบินมินิวอลเลย์บอล ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2547 รางวัลระดับประเทศที่ได้รับคือ ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม เซตยอดเยี่ยม รับตบยอดเยี่ยม สกัดกั้นยอดเยี่ยม และรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยม เด็กชายพิชัยศรีสุรักษ์ ได้รับรางวัลเสิร์ฟยอดเยี่ยม ประจำปี 2555 เด็กหญิงมลิวรรณชัยศรีษะ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ วอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี ประจำปี 2556 ที่มาและความสำคัญ โรงเรียนบ้านบัลลังก์ เป็นโรงเรียนนำร่องในการจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เพื่อให้นักเรียนผู้ปกครองมีความสุขในการเรียนการสอน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 มีการจัดกิจกรรมสำหรับนักเรียนอย่างหลากหลาย และหนึ่งในกิจกรรมนั้นคือ การพัฒนาทักษะกีฬาวอลเลย์บอล ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของโรงเรียน และเป็นกิจกรรมที่จัดอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมการพัฒนาทักษะกีฬาวอลเลย์บอล เรื่อง กติกา สัญญาณมือของผู้ตัดสิน และสัญญาณธงของผู้กำกับเส้น สอดคล้องเชื่อมโยงกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา
สาระที่ 3
การเคลื่อนไหว การออกกำลังกาย การเล่นเกม กีฬาไทย และกีฬาสากล มาตรฐาน พ. 3.2 รักการออกกำลังกาย การเล่นเกม และการเล่นกีฬา ปฏิบัติเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ มีวินัย เคารพสิทธิ กฎ กติกา มีน้ำใจนักกีฬา มีจิตวิญญาณในการแข่งขัน และชื่นชมในสุนทรียภาพของการกีฬา วัตถุประสงค์ 1. นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจกติกา สัญญาณมือของผู้ตัดสิน และสัญญาณธงของผู้กำกับเส้น เกี่ยวกับการเล่นกีฬาวอลเลย์บอล ในวงเล็บ H 2. นักเรียนมีวินัย ยึดมั่นในกฎกติกา และความซื่อสัตย์ ไม่เอนเอียง ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม มีความจริงใจ ปลอดจากความรู้สึกลำเอียงหรืออคติ ในวงเล็บ Heart 3. นักเรียนสามารถเป็นผู้ตัดสิน และเป็นผู้กำกับเส้น ในการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลภายในโรงเรียนได้ ในวงเล็บ Hand 4. นักเรียนได้ออกกำลังกาย เสริมสร้างสมรรถภาพในการเคลื่อนไหว ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง และสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลิน ในวงเล็บ Health กระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 1. ครูให้นักเรียนดูวีดิทัศน์เกี่ยวกับการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลของทีมชาติไทย เพื่อให้นักเรียนเห็นภาพการแสดงทักษะความสามารถของนักกีฬา การแสดงสัญญาณมือของผู้ตัดสิน และสัญญาณธงของผู้กำกับเส้นกีฬาวอลเลย์บอล ว่าเป็นอย่างไร เพื่อเป็นการกระตุ้นการเรียนรู้ของนักเรียน และเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนในอนาคต 2. ครูให้นักเรียนสังเกตการแสดงสัญญาณมือของผู้ตัดสิน และสัญญาณธงของผู้กำกับเส้น เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้และเข้าใจ การแสดงสัญญาณมือของผู้ตัดสิน และสัญญาณธงของผู้กำกับเส้น 3. ครูให้นักเรียนศึกษาใบความรู้ที่ 1 ถึง 31 แล้วสนทนาแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับสัญญาณมือของผู้ตัดสิน และสัญญาณธงของผู้กำกับเส้นกับนักเรียน 4. นักเรียนอบอุ่นร่างกาย เตรียมความพร้อมก่อนการลงมือฝึกปฏิบัติ 5. นักเรียนฝึกแสดงสัญญาณมือของผู้ตัดสิน และสัญญาณธงของผู้กำกับเส้น 6. ครูให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม ฝึกแสดงสัญญาณมือของผู้ตัดสิน และสัญญาณธงของผู้กำกับเส้น 7. ครูจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอล เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการเป็นกรรมการตัดสิน และการเป็นผู้กำกับเส้น
ลง เตรียม ลง เตรียม ต่อไป ลูกออก ครับลูกออก ยกขึ้นมาระยะนี้ วางมือลง มือขวาก่อนมือขวาข้างหน้าการแสดงสัญลักษณ์ลูกลง ฟังสัญญาณนกหวีดนะครับ ต่อไปลูกออก ต่อไป ลูกคู่เสิร์ฟเหยียบเส้นเสิร์ฟเหยียบเส้นนะครับ ต่อไป บอลโดน ฝั่งตรงข้ามแล้วลูกออก หรือที่เรียกว่าลูกพัด นะครับลูกบอลพัด
ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ด้านความรู้ นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจกติกา สัญญาณมือของผู้ตัดสิน และสัญญาณธงของผู้กำกับเส้น เกี่ยวกับการเล่นกีฬาวอลเลย์บอล ด้านสมรรถนะ 1. ความสามารถในการสื่อสาร นักเรียนเข้าใจความหมาย การแสดงสัญญาณมือของผู้ตัดสิน และสัญญาณธงของผู้กำกับเส้น 2. ความสามารถในการคิด นักเรียนสามารถคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ ในกฎ กติกาการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอล เพื่อนำไปสู่การตัดสินใจได้อย่างเหมาะสม 3. ความสามารถในการแก้ปัญหา นักเรียนสามารถแก้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้น ในระหว่างเกมการแข่งขันได้อย่างถูกต้องเหมาะสม บนพื้นฐานในกฎ กติกาที่เป็นสากล 4. ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต นักเรียนสามารถนำกระบวนการต่างๆ ไปใช้ในการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอล ภายในโรงเรียนหรือชุมชนได้ 5. ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี นักเรียนสามารถศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับกฎกติกากีฬาวอลเลย์บอล จากสื่อแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ได้ เช่น อินเทอร์เน็ต หรือยูทูบ ด้านคุณลักษณะ นักเรียนมีความซื่อสัตย์ สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ มุ่งมั่นในการทำงาน และมีจิตสาธารณะ
โรงเรียนดีกีฬาเก่งคือบัลลังก์ พร้อมพรั่งดังเด่นวิชาการ ชาวบัลลังก์ทั้งสนวนโพสีกล่าวขานเป็นตำนานบัลลังก์ทองของคนดี วิถีพุทธเป็นแสงธรรมนำส่อง เราทั้งพ้องพอเพียงจึงสุขี ไหว้ทักทายนอบน้อมสวัสดี บัลลังก์นี้ชุมชนร่วมใจ สีเขียวขาววาวใสใจผ่องผุด บริสุทธิ์คือจุดเริ่มแห่งชัย วิทย์และศิลป์กีฬาไม่รองใคร วอลเลย์บอลชายแชมป์ระดับประเทศไทย วิชาการเลิศเทิดคุณธรรมนำการกีฬา พัฒนาชุมชนสมสมัย นักเรียนดีรู้หน้าที่มีวินัย เจริญวัยเป็นคนดีศรีบัลลังก์